สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้มากินข้าวนำยายแก้วเด้อจ้า กินข้าวกับอะไรยายแก้ว กินข้าวกับต้มปลาทูจ้าพี่น้อง ต้มปลาจ้าพี่น้อง ต้มปลาทู ปลาทูนึ่งนี่ไหม เนี่ย ต้มปลาทูนึ่ง เดี๋ยวมันจะฟินใส่ตาด้วยเนี่ย ต้มปลาทูนึ่งใส่เห็ดนางฟ้าจ้ะ มาเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บๆ นำกันจ้ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่เหมือนเดิม มาเด้อจ้า กินข้าว บ่วงข่อย มันเหลืออยู่เมื่อวานนี่ ข่อยเอามาต้มใหม่ มาเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เห็ดนางฟ้าด้วย เห็ดนางฟ้ายั่วๆ เห็ดนางฟ้ายั่วๆ จ้ะ อ่ะ